โอ้โหเช้านี้ ฝนตกปรอยๆครับพี่น้องนะ นี่ เดินออกไปไหนไม่ได้เพราะฝนตกฮะ อาจจะไม่หนัก แต่ว่าถ้าเดินนานๆก็คงเปียก เดี๋ยวเสี่ยงต่อการ สุขภาพไม่ดีเดี๋ยวเป็นไข้ไปอีกลำบากนะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ ช่วงนี้ไม่มีใครอยากเป็นหวัดเลย ระแวงกันไปหมด
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มุมกาแฟของน้าเล็กก็นี่แหละ อยู่กับธรรมชาตินี่แหละ ดอกไม้สวยๆนะนี้สีเหลืองๆก็เป็นดอก บานเย็นฮะ บานเย็นบานยันเช้านะ คือเช้าๆก็จะเริ่มเหี่ยวบ้างนะแต่ว่าก็ ยังค้างให้เราเห็นบ้างนะ ก็สวยงามฮะ ที่นี่ก็มีทั้ง สีเหลืองแล้วก็ สีออกชมพูหรือว่าสีบานเย็น ก็สวยงามเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นที่นี่เราจะมีดอกไม้ให้ดูทั้งวันนะ ไม่ว่าจะเป็นดอกยามเช้ายามเย็นยามกลางวัน นะ หรือยามค่ำคืนยังมีเลยฮะ นี่แหละธรรมชาติที่ หลายๆคน ทวินหา ทุกเวลามีค่า ครับผมเช้านี้ก็ บรรยากาศ สบายๆธรรมชาติ ที่อยู่ตาม สวนของเรา ก็เป็นดอกไม้ที่สวยนะที่ชื่อว่า ดอกบานเย็นนะ แต่ว่าบานยันเช้าแล้ว อาจจะมีหุบบ้างก็ ถือว่ายังคงความสวยงามให้ชมอยู่นะ นั้นทุ่งกระเจียวก็กำลังโอ้โหสวยงามจริงฮะเทพมิตรดูแลได้สวยงามจริง วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเรื่องของ เวลานะฮะ คนเราเกิดมาก็มีเวลาเท่ากันหมดฮะ วันละ24ชั่วโมงเท่ากันหมด การที่เราจะ ทำอะไรสักอย่างนะถ้าเราไป บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ย มันก็ คงลำบาก นะก็งานของเราก็คงไม่สำเร็จเพราะฉะนั้น ถ้าเรา มีความมุ่งมั่น เวลาไม่มีปัญหาอยู่ที่การ create ของเรานะ create งานของเราว่า เราจะสร้างผลงานอะไร1นาที2นาที3นาทีก็มีค่านะ ที่จะ สร้างคลิปได้ นะเพราะฉะนั้นชาว YouTube ตอนนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าเวลาเยอะเกินไปแต่ไปไหนไม่ได้ อยู่กับบ้าน อยู่กับบ้านเราก็สามารถที่จะ ทำคลิปได้ นะหลากหลายฮะ มองไปที่ ต้นไม้ที่บ้านหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้าน มันก็มีฮะ มีเรื่องของหลายอย่างที่ให้เราผ่อนคลาย หรือว่ากิจกรรมที่เราทำในบ้านมันก็มีฮะ งั้นเราอย่าไป มีข้ออ้างนะว่า ไปไหนไม่ได้หรือไม่มีเวลานะ นั่นเลยก็ อยากจะแบ่งปันกันตรงนี้ อยากจะให้หลายคนที่มีความมุ่งมั่น มีความอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ ก็ ลองไปปรับใช้ดู หรือไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นยูทูบเบอร์งานหลากหลายก็สามารถที่จะ ใช้เวลาว่างหรือว่าใช้เวลานิดๆน้อยๆเนี่ยเป็นประโยชน์ได้ นั่นเลยก็ฝากไว้นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็แบ่งปันเรื่องของเวลากัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชม น้าเล็กกิตนัย Channel ครับผมสวัสดีครับ